Banana Max TV ภูมิใจเสนอ คุณอาจจะเคยปั่นจักรยานจนดากเปียกและน่องปูด แต่กลับมีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่รู้เลย นั่นก็คือ ประโยชน์ของการปั่นจักรยาน ผมเลือกที่จะใช้วันหยุดอันสุดวิเศษนี้ในการหย่อนดากลงบนเบาะจักรยานคู่ใจ แล้วก็ปั่นมันไปรอบๆถนน การปั่นจักรยานนั้นมีประโยชน์มากมาย เช่นช่วยให้นอนหลับลึกกว่าเดิม มันเยี่ยมไปเลย ซึ่งคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้ทดลองให้คนที่มีปัญหานอนหลับยาก ออกไปปั่นจักรยานในตอนเช้าๆทุกๆวันวันละ 20-30 นาที ผลปรากฏว่าคนที่มีปัญหาการนอนไม่หลับ ก็สามารถนอนหลับได้สนิทได้เร็วขึ้น ชนิดที่ว่าคุณอาจจะไม่อยากตื่นขึ้นมาพบกับโลกที่โหดร้ายอีกต่อไปเลยทีเดียว นอกจากนี้การปั่นจักรยานยังช่วยทำให้หน้าตาดูอ่อนวัยกว่าเดิม เพราะว่าการปั่นจักรยานมันช่วยให้ร่างกายของเราลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น และช่วยขับสารพิษในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การปั่นจักรยานก็ยังช่วยกระตุ้นการผลิตสารคอลลาเจน ช่วยลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ซึ่งไม่แปลกเลยว่าทำไมคนปั่นจักรยานเป็นประจำถึงมีหน้าตาที่อิ่มเอิบและผิวพรรณที่สดใส แหมมันเยี่ยมไปเลยนะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้ขี้ได้ง่ายขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพมหาวิทยาลัยบริสตอลยืนยันว่าการปั่นจักรยานเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้อาหารไหลผ่านลำไส้ได้รวดเร็วกว่า ซึ่งช่วยลดการดูดซับน้ำในลำไส้ใหญ่ ซึ่งหมายความว่าก้อนขี้ของคุณก็จะไม่แห้งนะ ซึ่งขี้ไม่แห้งเนี่ยทำให้เราขี้ได้คล่องดากขึ้น นอกจากนี้การปั่นจักรยานยังช่วยกระตุ้นการหายใจและอัตราการเต้นของหัวใจ มันจะเพิ่มกำลังในการบีบตัวของลำไส้ ช่วยให้เราไม่รู้สึกอึดอัดหลังจากการแดกอาหาร แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้อีกด้วย โอ้โห นี่มันเยี่ยมไปเลยนะ และนอกจากนี้มันก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมอง มีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์พบว่าคนที่ปั่นจักรยานเป็นประจำ สามารถทำคะแนนทดสอบสมองได้ดีกว่าปกติถึง 15% โอ้โห เยี่ยมจริงๆ เพราะว่าการปั่นจักรยานช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ในสมองส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้บันทึกความจำ ซึ่งมันจะเสื่อมอย่างรวดเร็วหลังอายุ 30 แน่นอนมันช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะ และสุขภาพโดยรวมของคุณจะแข็งแรงขึ้น ระบบภูมิต้านทานของเราแข็งแรงขึ้น เชื้อโรคต่างๆ ก็มีผลกับเราได้น้อยลง รายงานสุขภาพจากอังกฤษบอกว่าคนที่ปั่นจักรยานอย่างน้อย 30 นาทีเป็นเวลา 5 วันต่อสัปดาห์มีโอกาสป่วยน้อยกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายกว่าเท่าตัวเลยทีเดียว ช่วยพัฒนาระบบการหมุนเวียนของเลือดซึ่งผลข้างเคียงก็คือมันจะทำให้คุณรู้สึกเงี่ยนมากขึ้นใช่เพราะว่าผลจากการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคอเนลสหรัฐพบว่านักกีฬาปั่นจักรยานมีสมรรถภาพทางเพศเหมือนกับคนที่อายุอ่อนกว่า 4-5 ปีในขณะที่นักกีฬาหญิงเลื่อนอาการวัยหมดประจำเดือนออกไปได้กว่า 5 ปีผลวิจัยจากฮาร์วาร์ดยังแถมให้อีกว่าผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 50 ปีที่ปั่นจักรยานเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงอาการนกเขาไม่ขันได้กว่า 30% เลยทีเดียวโอ้โหนี่มันเยี่ยมจริงๆนะ ในเมื่อการปั่นจักรยานมันเยี่ยมขนาดนี้ทำไมพวกนายไม่ย้ายดากอันโสโครกของนายขึ้นมาไว้บนอานจักรยานแล้วก็ปั่นมาจนหำเปียกไปเลยล่ะ พี่ และตอนนี้ฉันก็อยากจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติภายในสวนแห่งนี้ เยี่ยมไปเลย